ย
เขาเรียก
ปอมปุย มาแม่เร็วๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ไอรินผ้าม่านนะคะ เดี๋ยวทำบ้านใหม่ใช้ไอรินผ้าม่านดีกว่า เดี๋ยวทำบ้านใหม่ติดม่านกับไอรินไอไอรินผ้าม่านดีกว่าไอรินผ้าม่านเขาอยู่จันทบุรี ให้เขามาติดม่านให้เอาแบบ
ตรงไหน
ช่ำๆนี่เขามาเคยติดทำม่านให้นี่ไงที่ที่ห้องนอนนี่ไง
แต่ห้องนี้นะตรงนั้นน่ะแหละ
อืม
เรียกติดตามคนนี้ล่ะ
ไอ ไอรินผ้าม่าน
เขาต้องพอ
ได้รับกาแฟแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณค่ะแม่ สวัสดีจิโกหลังวัดนะคะพี่ใช้ปลาอะไรทอดเนื้อแน่นอร่อยมากเอาปลาอินทรีแดดเดียว โอ้ยเธอไปกินเธอไม่เคยกินปลาสดกันไงเนี่ยฉันขายปลาสดปลาอินทรีสดแดดเดียว สถาปนาสถานะแฟนตอนไหนคะ รอก่อนนะคะ หลังวันที่สิบสี่เขาเจอกันกาแฟหมดจะสั่งเพิ่มพี่โกะ หลังพี่โกะวัดใต้ทองว่าจะไปเที่ยวอยู่ค่ะพี่โกะยังไม่ได้ไปเที่ยวเลย เดี๋ยวจะไปเที่ยว เมื่อวานได้กับรับกาแฟสามกล่องรอวันนี้อีกสามกล่อง <laughs> พี่วันชัยแล้วอยู่ดีๆกาแฟจากตะกร้าหนูมันบินไปอีกแล้วมันบอกใบรับรองไม่สมบูรณ์อะไรของมันก็ไม่รู้ คงจะไม่ได้ปักตะกร้าแล้วต่อไปก็โยนอย่างเดียวเลย โยนบ้านฟ้ากันไป จบจบ โยนโยนโยนบ้านเขียวกันไป เดี๋ยวค่อยขายขี้เกียจขายเดี๋ยวขายปลาก่อนตอนบ่ายนี้ขายปลา พี่นมสดขอบคุณค่ะเมื่อกี้ไม่มีใครช่วยหนูเลยอะตอนหนูพีเคกับพี่พัดอะไม่มีใครมาส่งของขวัญช่วยหนูเลย น่าสงสารมาก ชีวิตชีวิตเมียน้อย เขาไปอยู่ทีมเขาไปอยู่ทีมอันนี้กันหมดเลยอะ เขาไปอยู่ทีมทนายเมียหลวงกันหมดเขาเป็นเป็น เอฟ ซี ทนายเมียหลวงกันหมด ปุมปุยมาให้แม่อุ้มหน่อยได้ไหมคะ ให้แม่อุ้มหน่อยได้ไหมคะปุ้มปุ้ยขาแม่มาเลยนะมันรักแม่มันนะเนี่ยโอ้มันรักแม่มันนะเนี่ยแม่มันเรียกปุ๊บมันมาเลยเนาะแม่มันเรียกปุ๊บมันมันรีบมาหาแม่มันเลยเนี่ยไม่เลียไม่เอาไม่ต้องเลีย เฮ้ยอย่ากัดแม่ดิ อย่ากัดแม่ชิ เออเลียแก ได้รับกาแฟแล้วขอบคุณค่ะปุ้มปุ้ยเขาหล่อ นี่หอมหัวเลย หอมหัวทิ้งหอมหัวก่อนเดี๋ยวให้ไปเล่นหอมหัวก่อน หอมหัวก่อน อ่าอ่า อ้าว ไอ้ยอมเลียไอ้บึ้มเป็นหมาบ้าบึ้มมาเป็นหมา ง่ายกัดแม่อย่ากัดแม่ ดื่มยาวๆค่ะพี่วันชัยเอฟมาสามกล่องดื่มดื่มหมดไปหนึ่งกล่องแล้วดื่มง่ายกลิ่นหอมละมุนทั้งสามเลยชวนพี่ปองมาไลฟ์แก้เหงาแกตื่นหรือยังก่อน พี่ปองหลังๆก็หลุดไปเรื่อยอะไรก็ไม่รู้ อืมความสุข ความสุขใครความสุขมัน ความสุขใครความสุขมันค่ะ แกไลฟ์แล้วแกมีความสุขก็ให้แกไลฟ์ไปเอ้ยแกแกโพสแล้วแกมีความสุข <laughs> หลังๆพาดพิงดิฉันหลายโพสนะ หลังๆเริ่มพาดพิงดิฉันหลายโพสนะหลังๆ <laughs> เออเจ๊ปอง เจ๊ปองนี่หลังๆเริ่มพาดพิงพาดพิงดิฉันบ่อยนะเออนะ <laughs> โอเคค่ะพี่ปองแกโอเคมันเป็นคอนเทนต์กึ่งคอนเทนต์กึ่งคอนเทนต์อืม ได้ระบายอาจารย์เบียร์ บ่นคิดถึงคุณแพรรี่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทุกๆวัน เลยครับ สวัสดีค่ะน้องแพรยอมรับความจริงยอมรับความจริงเรื่องอะไรคะ ยอมรับความจริงเรื่องอะไรคะ รอกาแฟคุณแพรรี่สั่งไปแล้ว เหรอคะสั่งไปแล้วใช่ไหมแต่กาแฟเซตนี้หมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยนะไม่มั่นใจว่าจะผลิตเพิ่มหรือเปล่านะจ๊ะ อืมแค่นั้นอยากกินพี่ก็ต้องกินเลยอยากสั่งพี่ต้องสั่งเลย เนาะ สองร้อยยี่สิบสี่ท่านนะคะสวัสดีค่ะสองร้อยยี่สิบสี่ท่าน สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับ อั่งเปานะใครใจดีส่งอั่งเปาเชียร์หงเหมือนเจ๊ปองเลยไม่ใส่เสื้อเป็นแฟชั่นเก๋ๆเสื้อมันใส่สบายมากเลยนะเนื้อผ้ามันเนื้อผ้า มันผิวเนื้อผ้ามันผิว ถ้าหุ่นดีใส่สวยมากเสื้อบงเสื้อเสื้อบอลกางเกงบอล นะคะมันผิวชอบความมันมันเป็นผิวดีอะไรดี มันผิวดีค่ะ เก๋ๆใส่เก๋ๆไปมันผิว อืม วิ่งเนี่ยเมื่อคืนวิ่งโอ้เมื่อคืนวิ่งหนึ่งชั่วโมง ต่อไปนี้ก่อนนอนจะวิ่งหนึ่งวันละหนึ่งชั่วโมงเผาผลาญ เผาผลาญไขมันดีไหมทุกคนว่าดีไหม เราได้วิ่งวันละหนึ่งชั่วโมง ดีเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดี สองพันสี่ร้อย คนนะคะ สองพันสี่ร้อย คนมาค่ะ สองพันสี่ร้อยคน อย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะจ๊ะกดติดตามช่องนี้ด้วย กดติดตามช่องนี้ให้หนูด้วยนะคะ สองพันสี่ร้อย ท่านสวัสดีจ้ะ กดติดตามช่องด้วยอะไรใดๆเอาไว้ก่อนเลยแต่ว่าอย่าลืมกดติดตามช่องนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามช่องนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามช่อง เออกดติดตามช่องก่อน รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ลงคงลงคลิปมันไม่ดันเลยมันไม่ขึ้นฟีด นะบางทีมันไม่ได้ลืมบอกให้บอกลืมบอกให้ เอฟ ซี ที่เขาเพิ่งเข้ามาดูแล้ว แล้วเขากดติดตามไง เวลาไลฟ์เนี่ยคนดูเยอะตลอดนะขึ้นพันแปดร้อยเก้าร้อยพันตลอดแต่ว่ามันไม่ได้บอกให้เขากดติดตามบางทีไม่ได้กดติดตามลงคลิปลงอะไรช่องอะคนมันก็น้อยขอบคุณสำหรับอั่งเปานะคะฉะนั้นกดติดตามเลยนะจ๊ะ กดติดตาม Creator Live ได้เลย สองพัน กว่าท่านจ้ะกดติดตามกันไป จะได้รู้ว่าเนี่ยแพรรี่อยู่ช่องนี้เดี๋ยวเผื่อมีประเด็นมีดราม่าอะไร จะได้คุยได้อะไรกันอย่างนี้เออหรือสงสัยเรื่องนู้นเรื่องนี้จะได้มาถามเดินจ้ะเดินตอน เย็นๆ เดินตอนเย็นๆจ้ะไม่ใช่ตอนนี้ เจอกันเย็นๆอ่าพี่พรจ๋าขอบคุณค่ะกดให้นะจ๊ะกดติดตามนะกดติดตามช่องนะ กดติดตามได้เลยกดติดตาม Creator Live กดติดตามเลย สองพันคน เนี่ยเห็นไหมพอบอกให้กดติดตามกดติดตามกันใหญ่เลยอยากให้มันถึงสักสองแสน sub ตอนนี้มันกี่ sub แล้วไม่รู้อะ อยากให้คนตามมันถึงสองแสน sub ไม่รู้ว่าตอนนี้คนตามเท่าไหร่แล้ว น่ารักมากเลยจ้าขอบคุณค่ะหนึ่งพันแปดร้อยคนสวัสดีนะคะ ทอดปลาเดี๋ยวสักบ่ายสองค่อยทอดปลา เดี๋ยวสักบ่ายสองค่อยทอดปลา ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา ช่องเก่าไม่เล่นแล้วเล่นค่ะเก็บไว้ฉุกเฉินไงเวลาเดี๋ยวเผื่อมันแบบมันไลฟ์มันบินไลฟ์มันอะไร ไอ้ปุ้ยไปหน้าบ้านละปมปอยมานี่เลยปมปอย เร็วๆเลยเร็วๆเลย มาเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว <laughs> โอ้ยได้ยินเสียงแม่ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> อยู่หน้าบ้านนะอยู่หน้าบ้านโอ้โหรีบวิ่งกลับมาเลยทำไมไปหน้าบ้านทำไมจะเข้าบ้านแล้วเหรอจะหนีเข้าบ้านแล้วเหรอ จะหนีเข้าบ้านแล้วเหรอครับอืม อืม อืมอืมรักมากเลยลูกชายแม่ลูกชายแม่รักลูกชายแม่จังเลยรักลูกชายแม่จังเลย แม่บอกกาแฟอร่อยจริงขอบคุณค่ะ อย่าเลียแม่ดิเลียเขา มันสกปรกมันสกปรกเลียคนอื่นนะมันสกปรก ดื้อ ไปไม่ค่อยอยู่นิ่งหรอกมึงอ่ะ ไม่ค่อยอยู่นิ่งหรอก ไม่ค่อยจะอยู่นิ่งหรอก น่ารักค่ะคุณปุ้ย ปีกว่าแล้วมั้งไอ้ปุ้ยเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีปีกว่า ใช่ไหมปุ้ย ปีกว่าแล้ว ขวบกว่าแล้ว เป็นเด็กดื้อกำลังเป็นหนุ่มเลยฮะกำลังเป็นหนุ่มเลย เป็นเด็กดื้ออยู่กับแม่เนี่ยเป็นเด็กดื้อป้าลูก เออ นั่งลงที ไหนนั่งลงใกล้แม่สินั่งลง ดื้อเปล่าดื้อป่ะครับ ดื้อป่ะครับ ดื้อไหมครับพี่ดำมาพี่ดำมา น้องมาชื่อเหมือนเราเลย <laughs> ขอโทษนะคะไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจตั้งให้ตามชื่อใครนะแต่ว่ามัน เรียกไปแล้วว่าปุ้มปุ้ยนะคะพี่ก็เลย ไม่ได้ตั้งใจจะตั้งให้มันตามชื่อคนนะคะ แต่มันชื่อน่ารักอ่ะปุ้มปุ้ยมันชื่อน่ารัก ขนาดตั้งนะโมก็ยังไปซ้ำกับชื่อคนเลย <laughs> งงอุตส่าห์ตั้งชื่ออะไรที่มันจะแบบไม่ซ้ำใครละหมาตัวเก่าอะที่ตายไปชื่อนะโม ตั้งชื่อนโม มีคนทำคลิปพี่หนุ่มอาจารย์เบียร์คุณแพรรี่เต้นฉ่ำ <laughs> สนุกดีให้เขาทำไปเถอะดิฉันไม่ว่าอะไรหรอกสนุก ถ้าไม่เป็นการใส่ร้ายอะไรเงี้ยทำไปเถอะ ถ้าเป็นการแบบอะไรนะเป็นการแบบไปไป แซวแบบอันนั้นนะให้เขาทำไปเลย เต้นมันก็น่ารักดีอ่ะ เอ ไอ ไงทำแบบ เอ ไอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กินขนมจีนไปแค่ถ้วยเดียวอิ่มน่าจะอิ่มน้ำอ่ะไม่ได้อิ่มขนมจีน กินน้ำเยอะเพราะว่าน้ำน้ำเผ็ด สวัสดีนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ท่าน ทุกอย่างโอเคใช่ไหมคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ท่าน ชุดคู่ไหมคะวันนี้ไม่ใช่ชุดคู่ ไม่ใช่ชุดคู่ค่ะมัน ใส่แบบเก๋ๆไง ใส่แบบเก๋ๆ กินกาแฟกันดีไหมทุกคนไปกินกาแฟกันดีไหม เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงไปกินกาแฟกัน ทานกาแฟกันดีกว่า ปุ้ยเข้าบ้านปะโลกปุ้ยเข้าบ้านกับแม่ไหมคะไป ไปเลย อึ๊บ เข้าบ้านกับแม่ไหมลูก ปมปุ้ย